อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู เห็ดเข็มทองผัดไข่ อร่อยแบบง่ายๆ อิ่มสบายท้อง ใครกำลังมองหาเมนูที่ใช้เห็ดเข็มทอง ต้องลองเมนูนี้แล้วนะ เห็ดเคี้ยวกรุบหวานหอม อร่อยสุดๆ นำกระเทียมมาหั่นซอย หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ นำต้นหอมมาตัดส่วนรากออก จากนั้นนำมาหั่นเป็นท่อน นำพริกมาหั่นเฉียง นำมะเขือเทศมาหั่นแบ่งครึ่ง จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำ หรือหั่นตามใจชอบได้เลยค่ะ นำเห็ดเข็มทองมาตัดส่วนโครงออก หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปล้างทำความสะอาด ไข่ไก่มาตอก ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมสับลงไป เจียวให้มีกลิ่นหอมหรือเป็นสีเหลืองกรอบ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ผัดไข่ให้สุก ใส่เห็ดเข็มทอง ผัดเห็ดเข็มทองให้สลบ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ผัดให้เห็ดสุกดี พอเห็ดสุกดีแล้วใส่พริกจินดาลงไป ตามด้วยมะเขือเทศ และต้นหอม ผัดคลุกเคล้าให้ผัดสลบนิดนึง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ปิดเตาจัดใส่จานได้เลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูเห็ดเข็มทองผัดไข่ อร่อยแบบง่ายๆ อิ่มสบายท้อง ใครที่กำลังมองหาเมนูที่ใช้เห็ดเข็มทองต้องลองเมนูนี้แล้วนะ